สวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ArrRedDevil ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอเชียงดาวนะ เราอยู่ที่บ้านระเบียงน้ำแม่แมะเชียงใหม่ครับอำเภอเชียงดาว มาดูครับมาดู รีสอร์ทมาดูที่พักของเราวันนี้นะครับ เป็นสไตล์โฮมสเตย์นะเพื่อนๆพี่ๆอิงแอบแนบชิดธรรมชาตินะครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆพี่ๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่ามาปุ๊บเราก็เจอร้านกาแฟของบ้านระเบียงน้ำโฮมสเตย์นะครับ เป็นร้านกาแฟชิคๆนะครับเล็กๆมีเครื่องดื่มหลากหลายมากมาย เครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนะครับ มีอาหารด้วยนะครับ อาหารทานเล่นอาหารหนักมีหมดนะครับ ของคาวของหวานนะเพื่อนๆพี่ๆมาดูบรรยากาศกันครับ ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆพี่ๆดูบรรยากาศริมธารน้ำนะครับ ธรรมชาติเย็นสบายเลย อืม นี่เป็นโซนของห้องอาหารนะครับ ของบ้านระเบียงน้ำนะครับ มาดูได้มาดูได้ ธรรมชาติสวยมากๆเพื่อนๆพี่ๆ อ่าตรงนี้เป็นสกายวอล์คครับเพื่อนๆพี่ๆด้านล่างเป็นน้ำตกลำธารเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงนก ร้อง ธรรมชาติสวยมาก ซ้ายขวาเป็นสกายวอล์คทั้งหมดนะครับ
ใส่รองเท้าเดินได้เหรอคะ ใส่ได้รองเท้าที่ใส่ได้
อืม บรรยากาศสบายสบายชิคชิคชิวๆ มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันเยอะเลย อ่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้วเดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนเรานะครับ ห้องนอนเรา อ่ะครับมาดูห้องพักของเรานะครับ ห้องพักเราที่พักเราจะมีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ แต่วันนี้เราจะพักชั้นล่างนะครับติดลำธาร ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลานะเพื่อนๆพี่ๆธรรมชาติมากๆนะครับมาดูห้องพักของเรานะครับ จะเป็นห้องพักของเรา เปิดประตูเข้าไป เป็นโฮมสเตย์สบายๆครับ อ่าเป็นสไตล์โฮมสเตย์ง่ายๆนะเพื่อนๆพี่ๆมีฟูกมีที่นอนเรียบๆง่ายๆนะครับ ที่นี่จะไม่มีแอร์นะว่าอากาศหนาวมากนะเพื่อนๆพี่ๆเป็นที่นอนนะครับ ห้องก็ โอเคครับสบายๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นอะไรเราเน้นธรรมชาตินะครับโฮมสเตย์นี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็โอเค ห้องน้ำก็ห้องน้ำครับมีอ่างล้างหน้าเพื่อนๆพี่ๆมีฝักบัวฝักบัวห้องน้ำก็โอเคนะครับอ่า ห้องน้ำก็ง่าย ๆ ครับ สไตล์โฮมสเตย์สบายๆเพื่อนๆพี่ๆอ่าเพื่อนๆพี่ๆถ้าว่างมีเวลาว่างนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ บ้านแม่แมะนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ